มาแล้วครับ ตัวช่วยที่จะทำให้ผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไป สามารถเข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายขึ้น นั่นก็คือหน่วยงานที่มีชื่อว่า NaCGA หรือชื่อเต็มๆคือสถาบันค้ำประกันเครดิตแห่งชาติ ที่ล่าสุดในวันนี้ สิบสาม สิงหาคม หกเจ็ด ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการจัดตั้ง NaCGA ครับ โดยต่อจากนี้ไปจะมีการร่างกฎหมายร่วมกัน ระหว่างกระทรวงการคลังกับธนาคารแห่งประเทศไทย แล้วทางคุณเผ่าภูมิรัฐมนตรีช่วยคลังคาดการเอาไว้นะครับ ว่ากฎหมายฉบับนี้จะมีผลบังคับใช้ได้ประมาณกลางปีหน้า ทีนี้มาดูหน้าที่ของเขากันหน่อยนะครับ มีความแตกต่างอย่างไรกับบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือว่าบสยครับ คุณเผ่าภูมิบอกว่าบสยเนี่ยเขาจะเป็นหน่วยงานของรัฐในการค้ำประกันสินเชื่อให้ เอส เอ็ม อี ก็จะยังคงมีอยู่เหมือนเดิมครับ และทำงานคู่ขนานกันไปกับ NaCGA ด้วย โดยวิธีการทำงานและแนวทางการค้ำประกันจะแตกต่างกันนะครับ นั่นก็คือระบบปัจจุบันที่ใช้บสยในการค้ำประกันสินเชื่อ ทางสถาบันการเงินที่เป็นคนปล่อยสินเชื่อให้กับ เอส เอ็ม อี จะเป็นคนประเมินความเสี่ยงของลูกค้าแต่ละรายด้วยตัวเอง หากเห็นว่ามีความเสี่ยงมาก ก็จะส่งเรื่องต่อให้กับบสยช่วยค้ำประกันให้ แล้วถ้าหากบสยค้ำประกัน สถาบันการเงินถึงจะปล่อยสินเชื่อให้กับ เอส เอ็ม อี นะครับ แต่ว่าการทำงานของ NaCGA ครับ NaCGA จะเป็นเหมือนบริษัทประกัน แต่เป็นการประกันความเสี่ยงด้านการเงิน โดยจะเป็นคนประเมินความเสี่ยงของ เอส เอ็ม อี แต่ละรายด้วยตัวเองครับ แล้วก็ออกหนังสือสัญญาค้ำประกันให้กับ เอส เอ็ม อี โดยตัว เอส เอ็ม อี สามารถนำหนังสือรับรองฉบับนี้ไปที่สถาบันการเงิน เพื่อเป็นหนังสือค้ำประกันเงินกู้ได้นะครับ ดังนั้นแนวทางการค้ำประกันสินเชื่อ ระหว่างบสยกับ NaCGA ก็จะมีความแตกต่างกัน โดยบสยค้ำประกันแบบเป็นพอร์ตรวม ในสัดส่วนไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อในพอร์ตที่มีการค้ำประกัน แต่กรณีของ NaCGA จะเป็นการค้ำประกันแบบรายบุคคลครับ ซึ่งขั้นตอนในการใช้บริการ NaCGA ถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นมาได้ช่วงกลางปีหน้านะครับ ก็จะง่ายมาก คือประชาชนผู้ต้องการสินเชื่อเนี่ยติดต่อ NaCGA แล้วจากนั้น NaCGA ก็ประเมินความเสี่ยงของผู้ขอสินเชื่อเป็นรายบุคคล NaCGA เขาก็จะคิดค่าธรรมเนียมในอัตราที่ต่ำมาก ในการค้ำประกันสินเชื่อตามความเสี่ยง เนื่องจากมีรัฐบาลกับสถาบันการเงินช่วยสมทบ แล้ว NaCGA ออกหนังสือค้ำประกันให้กับบุคคลนั้น โดยเป็นการประกันความเสี่ยงหากผิดนัดชำระหนี้ แล้วผู้ขอสินเชื่อก็นำหนังสือค้ำประกันที่ว่าครับ ไปใช้ในการขอสินเชื่อกับสถาบันการเงิน แล้วสถาบันการเงินก็สามารถปล่อยสินเชื่อได้ง่ายขึ้น เพราะผู้ขอสินเชื่อได้รับการค้ำประกันความเสี่ยงจาก NaCGA เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มีเพื่อนๆผมคนไหนบ้างไหมครับ ที่มีปัญหาในการเข้าถึงสินเชื่อของสถาบันการเงิน แล้วติดขัดปัญหาเรื่องไหนอย่างไร ทางธนาคารให้เหตุผลว่าอะไรถึงไม่ปล่อยสินเชื่อบ้าง บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ